สวัสดีครับ ลุงต่อพากิน Food Travel วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลอีกแล้วครับ พอดีไปได้ของขลังนะครับ วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งเขาเรียกเสืออุ้มทรัพย์ เป็นของหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุธจังหวัดราชบุรี สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะ วัตถุมงคลเสืออุ้มทรัพย์ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลวงพ่ออุทัยสร้างขึ้นเพื่อต้องการสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่ชำรุดทรุดโทรม โดยการสร้างประมาณเท่าที่จำได้นะฮะ หนึ่งหมื่นองค์ หลวงหลวงพ่อปลุกเสกยาวนานถึงสี่ปี ทุกครั้งที่เสกก็จะมีเสียงร้อง อ่า คือทุกครั้งที่คือท่านจะเสก อ่าจนกว่าจะมีเสียงร้องออกมาจากโบสถ์จะไม่จะไม่จะไม่ จะไม่เอาออกมาให้ บูชาท่านเสกจนแบบว่ามีจนมั่นใจแล้วฮะ แล้วก็ เอ่อเขาปลุกเสกจนเสือกระโดดได้ เสือนี้มีเรื่องเสือของท่านเนี่ย เป็นเสืออุ้มทรัพย์เนี่ยข้างข้างหลังเป็นหลวงพ่ออุทัยฮะ แล้วก็มีเขียนว่าตรงนี้มันคือ เสือนี่ก็จะสร้างมีเนื้อ จำไม่ได้นะนะเนื้อเนื้อนวโลหะนะน่าจะใช่ แล้วก็เนื้อคล้ายๆทองเหลืองทองทองทิพย์อะไรเงี้ยมีประสบการณ์เรื่องมหาอำนาจเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะค้าขายจะค้าขายดีมาก เขาบอกว่าเก็บทรัพย์ดีมาก ดูรูปลักษณ์ภายนอกอะเพิ่งได้มา ก็ไปเจอสนามในสนามพระ อันนี้ข้างล่างก็คือจะมีอุด อุดผงพุทธคุณแล้วก็มีสีผึ้งอุดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วครับ ใต้ฐานเป็นของดีครับ ก็ประสบการณ์นี้เสืออุ้มทรัพย์ดังมาจาก <laughs> เอ่อการแข่งขันฟุตบอลชิงยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย สนามแกนฮามัด ประเทศกาตาร์นักเตะไทยเสมอกับซาอุดิอาระเบียหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะผู้รักษาประตูคนนั้นเซฟจุดโทษได้คือสมพรยศเนี่ยเป็นประตูทีมชาติไทยในชุดนั้นนะครับ สามารถป้องกันลูกโทษได้แล้วก็เลยดัง มาเพราะว่าในทีวีเขาถ่ายทอดเห็นมีเสือแขวนอยู่ ตรงตาข่ายประตู <laughs> ก็นี่แหละครับแล้วเขามีบอกว่าในในคลิป เอ่อช่องดังๆเขาก็มารีวิวเรื่องเสืออุ้มทรัพย์นะครับบอกว่า แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัย เป็นทั้งปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ค้าขายดีมากคือ ถ้าบูชาท่านแล้วก็ จะมีเงินมีทองเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลาคือไม่อดไม่อยาก ท่านเสกมาอย่างนั้นจริงๆก็มี มี มีตัวหนังสืออักขระหลายอย่าง เป็นของดีเสืออุ้มทรัพย์อ้าปากนะฮะเสือสมบูรณ์มาก เอ่อ เสืออุ้มทรัพย์เนี่ยดังมานานแล้วก็ เขาบอกว่าไม่ได้สร้างอีกเลยก็ไม่แน่ใจว่า ท่านสร้างอีกหรือเปล่าครับ ตอนแรกนะให้บูชาองค์ละ สองพัน บาท บางคนก็ไม่มีเงินนะอยากได้ก็เขาก็ ทางคณะกรรมการก็ทำเป็นแบบว่าซองผ้าป่า ให้ไปรวบรวมเงิน ผ้าป่ามาได้ถึง สองพัน แล้วก็เขาก็เก็บเสือไว้ให้ เสือก็มีลักษณะเป็นรูปลักษณ์ ที่แปลกตาแต่ว่าการเสกอะเสกมาสี่ปี กว่าจะเสก จนเรียบร้อยแล้วก็มาทำพิธีใหญ่ ครั้งสุดท้ายจึงออก ออก ให้บูชา ตอนแรกเสือก็ช่วงแรกๆก็มีเสือแบบขายพอได้อะไรเงี้ย ตอนหลังมายอด ยอดขายเสือหายไป หลวงพ่อก็เลย หลวงพ่ออุทัยก็เลยเข้าโบสถ์นั่งสวดมนต์ สวดให้พอรุ่งเช้าอีกวันก็คือเสือก็โด่งดังมากก็คือ นักบอลไทยแขวนเสือ ที่ตาข่ายแล้วเสร็จแล้วก็โชคดีอะไรเงี้ยเออเซฟจุดโทษได้ก็เป็นเสื้อสีโด่งดังนะจน ฟีฟ่าห้ามเอาของขลังมาแขวนที่ประตูอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ ของดี เขาว่าดี ทุกอย่างครบถ้วนเสกคือเสกถึงสี่ปีนะครับ นี่ ข้างล่างก็จะมีเงี้ย ยังไม่มีของปลอมก็ยังไม่มีของเกลื่อนตลาดนะ อ่าก็อย่างสบายใจได้ก็คือ อ่าบางคนเขาก็อาจจะหลงหลงลืมลืมไปอะไรเงี้ยมองผ่าน แต่ถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์จำได้ก็จะจะนึกออกครับหายากนะครับเสืออุ้มทรัพย์ ของหลวงพ่ออุทัย วัดศรี มฤคทายวันหรือวัดเกาะตาพุธ จังหวัดราชบุรี ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เมตตาช่องลุงต่อพากิน Food Travel ก็ให้ดูเสือ ก็ จะมา ทำคลิปเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ